คลิปนี้เป็นชาดอกมะลิน้ำผึ้งมะนาว เป็นเมนูที่เปรี้ยวชื่นใจ และมีความหวานฉ่ำของน้ำผึ้ง ตบท้ายด้วยกลิ่นหอมของดอกมะลิ เป็นเมนูที่ลงตัวมาก ป่ะ เริ่มทำกัน สเต็ปแรก เอามะนาวมาแช่ด้วยน้ำร้อนก่อน เพื่อลดกลิ่นขมของเปลือก หม้อโมก้าพอทเป็นขนาด สาม คัพ เราจะรินน้ำร้อนที่ฐานหม้อก่อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร สูตรนี้ใช้ใบชาผสมดอกมะลิอบแห้ง แปด กรัม ใช้น้ำร้อนในการดริปหรือบ่มชาจากด้านบนอีก ห้าสิบมิลลิลิตร เทคนิคการบ่มชาจะทำให้รสชาติชาที่สกัดออกมาได้อะเข้มข้นกว่าเดิม ถ้าเราชอบชาที่ฝาดให้เพิ่มระยะเวลาการบ่มนะครับ ใส่แผ่นกรองด้วยเพื่อกันตะกอนใบชา ปิดหม้อให้แน่นเพื่อให้การไหลของไอน้ำสมบูรณ์ มะนาวที่จะใช้จะเป็นมะนาวแป้นจากเพชรบุรีจะมีกลิ่นหอมมาก สำหรับในขั้นตอนการคั้นน่ะอยากให้น้องๆฝึกใช้ที่คีบนะครับ อย่าใช้มือเพราะมันจะดูไม่น่ากิน ต่อไปตามด้วยน้ำผึ้ง สี่สิบมิลลิลิตร ถ้าชอบหวานก็สามารถเพิ่มเป็น สี่สิบห้า ได้นะ ชาดอกมะลิหอมๆมาแล้วครับ พยายามควบคุมให้ไอน้ำไหลผ่านโดยช้า ชาจะได้เข้มข้นแล้วก็หอมฟุ้ง ควรใช้ไม้กรองชาอีกรอบเพื่อมั่นใจว่าจะไม่มีตะกอนชาปนมาเลย รีบคนเลยนะครับ ตอนที่น้ำชาร้อนๆ จะทำให้น้ำผึ้งละลายโดยง่าย เติมน้ำเย็น สามสิบมิลลิลิตร เพื่อลดความฝาดของชา สูตรนี้เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบ ออนซ์ ร้านเฮียขายอยู่ที่ หกสิบ บาท ชามะลิหอมๆ ร้าน Number 36 พร้อมเสิร์ฟครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของเฮียบ้างนะครับ หรือสนใจใบชาก็อุดหนุนได้ที่ Facebook Number 36